ริว มึงฟังกู มึงฟังกูก่อน
มึงทำแบบนี้ได้ไงวะ
กูขอโทษ แต่บาสมันไม่ใช่แค่เรื่องของมึงกับกูสองคนนะเว้ย มีคนอื่นอีกด้วยนะริว
กูจะนับ3 วินะ เรามาสร้างความทรงจำดีๆไปด้วยกันนะริว 1
2 3
กูพร้อมนะ
ขอบใจมากนะเว้ย
เดี๋ยวก่อน ขอกำลังใจก่อนดิ
One two three กูจะ rebound กูจะสู้เพื่อชีวิตกูไม่มีพรุ่งนี้เช้า ค่ำคืนมืดมิดกูจะเชื่อวันไม่ดาว I play the one that you will be proud กูจะ rebound.